วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูเคาน์เตอร์ไซส์ XL นะครับ หกสิบคูณแปดสิบ คูณเมตรแปดสิบเซนนะครับ อันนี้เป็น อของร้าน New Point Snack bar นะครับ ซึ่งเป็นร้านขายพิซซ่า โปรโมชั่นเริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่ง ขายอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะครับ ก็ดูจากตัวนี้นะครับ เราออกแบบ ให้ลูกค้า ติดสติกเกอร์สวยเลยครับ ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ มีด้านข้างด้านบน แล้วก็มีด้านหน้า เห็นแล้วน่าทานมากๆนะครับ ก็มีหลายรสชาติเลยทีเดียวที่นี่นะครับ ก็เป็นแบบสำเร็จครับ ซึ่งแบบสำเร็จก็ไม่มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มนะครับ ก็มาดู ด้านหลังกันครับ ตัว top ก็ทำจากอลูซิงค์นะครับ ตัวนี้ไม่เป็นสนิมนะครับ ด้านหลังนี้ก็โล่งครับ ปล่อยโล่ง ตัวนี้รับน้ำหนักดีนะครับ ขย่มนี่ไม่มียวบนะครับ ไม่มี ปัญหาเลยนะครับ มีขอบกันตกข้างหน้านะครับ สำหรับตัวไซส์ XL เมตรแปดสิบเซนตัวนี้นะครับ เราขายไม่แพงครับ ถ้าท่านใดสนใจขนาดนี้นะครับ สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่เคาน์เตอร์ตลาดของเรานะครับ โทรมานะครับ